ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อนี้ ไปตลาดมาเห็นผู้เฒ่าแล้วมานั่งขายหนูสาม หนูสี่โตครับหนูใหญ่สองหนูน้อยสอง รถมันขนาดพี่น้องหนูอันเพิ่นไปใส่บ่วงมาสั่นไปว่าแฟนไปใส่บ่วงมาบัดนี้ผมก็เลยซื้อมาสองตัวเฮ็ดได้ก็เฮ็ดกินไปเลยพี่น้อง
อันนี้คือจังหวะ
ขัวใส่ต้นหอมขัวใส่ผักชีก็เฮ็ดแล้วครับ เฮ็ดไปแล้ว ขัวใส่ดีใส่หยังขัวใส่ ผู้ใดว่าแซ่บก็เฮ็ดไปแล้วครับ ขัวใส่ผักแกงแขกแกงขมก็ขัวแล้วมื้อนี้ผมสิ ผัดขัวใส่ใบกะเพรา ขัวพริกแห้งๆแล้วก็ใบกะเพราใส่เฮ็ดน้ำหน่อยๆจ้ำพวกจุไปเบิ่งด้วยกันพี่น้อง ไปเบิ่งได้ครับ เบิ่งเลยพี่น้องนี่แหละครับ แล้วเด้อแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หนูนะ มันเลยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด YouTube หลายมื้อเด้อพี่น้องเป็นไข่มันก็อันนั้นนี่ครับหนูมันเลยครับพี่น้อง หนูน้อยครับตัวใหญ่มีอยู่มันยำกระดูกมันหยาบพี่น้อง นี่ครับ หนูน้อย เห็นบ่ครับ หนูผมหนูเป็นบ่าวหนูพุกน้อยนะคุณอาใส่มันครับมันขนาดพี่น้อง ใส่หนูมันขนาดเลยเห็นบ่ครับ เมื่อนี้ที่มะขัวใส่ใบกะเพรา ซื้อกะเพรามานำพี่น้อง ซื้อใบกะเพรามานำ ขัวใส่ใบกะเพราละมื้อนี่ เอาพี่น้องขออนุญาตพักแป๊บนึงตำเครื่องแป๊บนึงเด้อ เพราะว่า ผมสิได้ เฮ็ดจังบุญก่อนครับเฮ็ดถึงใครทำผู้เดียวมันลำบากครับนี่ครับ ใบกะเพราครับ3กรัม10 บาทกะเพราก็ถือๆครับอยู่นี่ครับ ตลาดบ้านนอกเขาครับ3กรัม10 บาท ครับ FC ผู้ใดซื้อเลขกันไปเนาะ ครับลอตเตอรี่เด้อมันออกอยู่นี่แหละครับยายตาดำ ต้นอันนี้ครับ10ผมไปได้ตกกลับมาเมื่อวานหนึ่งซื้อมาแล้ว10ได้01พี่น้อง01 01กับ07พี่น้อง ยังละ2ใบ นี่ครับได้ตกกลับมาครับ ครับซื้อกลับไปก่อน01กับ07ครับ อ่ะ ขออยากแป๊บพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเลยขัว ครับ นะครับขัวแห้งซะก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยน้ำมันดีหยอดเลยพี่น้อง ครับ ขัวใส่พริก ขัวให้มันอันนั้นซะก่อนขัวใหม่ไปเลย แล้วจะใส่กะเพราพี่น้อง เด็ดใบมะกรูดมาใส่นะพี่น้องใบมะกรูดอ่อนครับ นี่ครับเห็นปะ ใบมะกรูดอ่อนเด็ดอยู่หลังบ้านนี่แหละครับนี่ ครับต้นหลังบ้านนี่แหละครับ ขัวจักวันพี่น้องขัวแห้งค่อยสิ ใส่กะเพรา คุณใส่หนูเห็นป่ะครับ ผมรำพี่น้อง ใส่หนูโอ้ยอยากนำมาพี่น้องเอ้ยหนูอ่อนครับ ใส่หนูหน่อย มันแซ่บไปแล้วของ ไฟคือดับเนาะบัดนี้ เอาพี่น้องแป๊บนึงเด้อ ขัวแห้งๆซะก่อน เอาใส่กะเพราแล้วพี่น้องบัดนี้พุ่นนะ น้ำน้อยๆจังซี่แล้วครับ โอ้จุนี่เราพอจำครับ โอ้ย ถึงหน้ากล้องพี่น้องโทษที ทางสูงอยู่หน่อยก่อน พี่น้องเสีย อยากกันบ่พี่น้องผมเอาพริกหน่วยครับ พริกหน่วย ครับหนูหน่อยเนาะใส่ พี่น้องใส่อ่อน ซิมจะคำก่อนพี่น้อง ซิมจะคำก่อนพี่น้อง โอ้ยมืดใช่ปะ เดี๋ยว กลับกล้องก่อนพี่น้องมืดวะ บ่มีแสง ซิม เห็นป่ะพี่น้องมืด <laughs> ป๊าด ผมขี่มันแบบอำลำเลยพี่น้อง ไม่ยังไงล่ะ ไปกินเลยครับตั้งโต๊ะเลยไป สุดยอดครับ สวัสดีพี่ได้ไหมครับสวัสดีครับ
จ้า
มาเด้อพี่น้องครัวหนูมือนี่บ่ได้ถ่าย YouTube ด่วนครับ <laughs> เป็นไข่ปลาขมพี่น้องมา แซ่บๆกันพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้อง เป็นเด็กตัวใดน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งอยู่แก่ฟางจังเลยพี่น้องบ่มีอันน่ะ เห็นบ่ หนูหน่อยมันแซ่บพี่น้อง ไม่ถึงว่ะ แซ่บไปดีพี่น้องหนูหน่อย ได้ใส่มาพร้อมเด้ ครับ ขอใส่มันเที่ยวพร้อม หนูน้ำเนี่ยมันมันเด้พี่น้องบ่ข้าวได้เด้ หัวมันมันนะ ฝากกดติดตามนะครับ ในช่วง เนื้อจะดำกับ ทางอุดนะครับพี่น้อง บริษัทใต้คลิปด่วนเป็นไข่พักกันเป็นไข่ยังก็แซ่บครับ นี่ครับ โล่งดังดีพี่น้อง หนูหน่อยหนูเหนียวเนาะ หนูหน่อยหนูเพราะเป็นบ้าวปีนี้นะครับ ข้าวเหนียวฮ้อน ซื้อเลขตัวได้เนาะพี่น้อง ซื้อเลขได้10น้องเอ้ย โอเคสุกมันกัน รู้จัก นะ ไอ้มันขึ้นมาก่อนเรียนหูครับ แล้วเนี่ย โอ้ยแซ่บดีครับใส่ใบกะเพรานี่เผ็ดข้อดีป่ะ แล้วกินข้าวดีๆครับ กลัวถ้ายังกับกลัวปะเนี่ย สู้ๆกลัวใส่กะเพราอะไรพี่น้อง เผ็ดดี จะรสชาติจัดจ้านดี กินจุ่มเยอะถิ่มเลยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย นะ แต่พี่กวน สิซื้อไปฝากแม่เฒ่าอยู่ คันมันมีว่าพี่น้องมื้อกลับบ้าน แต่นี่ผมก็ได้ไปจอบเอาเด้พี่น้อง เขาเจ้าสิได้มามื้อละตัวสองตัวครับ แซ่บ เพิ่นไปใส่บ่วงนำป่าอ้อย หนูป่าอ้อยครับ หนูป่าอ้อย หนูใส่บ่วง คั่วใส่กะเพรานี่ โอ้ย แซ่บ พี่น้องเอ้ย ลองเด้อครับ ใส่หยังก็ใส่ไปแล้ว บ่ว่าจะเป็นผักไข่นุ่น บักลิ้นไม้ บักแข้งขม ดอกแค ต้นหอมผักบัว ผักชี ใส่เบิด ผักกาดใส่เบิด แต่สู้ใส่กะเพราบ่ได้ครับ เชื่อได้เลย ตำบักพริกแห้งเด้อพี่น้อง เป็นไข้กินข้าวบ่ค่อยแซ่บดอกครับ อย่าเอาตัวใหญ่คั่วหนู เอาตัวน้อยๆ แต่ว่าต้องมันนะ ตัวใหญ่บ่แซ่บ เป็นไง นี่เนาะ ไอเดี๋ยวจะนำกัน เพราะท่านนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นไอ <coughs> จะคิดว่าพี่คิดว่าน้องอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อล่ะ พุ่นน่ะใส่ไหมครับ ขมอำลำ เฮ้ยมาไอแท้เนี่ยคนไหน ป่วยเลยเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ป่วยเงา ฮะ ก็คำนี้แหละครับ ก็หาคิดถึงกันก็หอมปากหอมคอเนาะ ครับ ว่าจะได้ที่บ่ไพเราะเพราะพริ้งกะ ขอโทษขออภัยขอ สมุดกับใจ แล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปแล้วครับ